อยากให้ผู้ชายแพ้ทางจงทำหนึ่งสิ่งนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่จะเลือกออกมาแค่ข้อเดียวแล้วทำให้คุณนั้นดึงดูดผู้ชายได้ แต่ถามว่ามีไหมมีครับ และหนึ่งข้อนั้นก็คือการเป็นตัวเองไม่ต้องเกรงใจใคร แน่นอนครับ ถ้าเราไม่ต้องเสแสร้งแกล้งทำเป็นตัวเองในแบบที่เราเป็นฉันชอบวิ่งประมาณ100กิโลต่อวันก็ไปวิ่ง ฉันชอบกินเยอะๆฉันก็กินเยอะ ฉันชอบแต่งหน้าสวยฉันก็แต่งหน้าสวย แล้วแต่คุณเลยเป็นในตัวเองอย่างถึงที่สุด ไม่ต้องเกรงใจใครในวงเล็บก็อย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอนะครับ เมื่อคุณเป็นตัวเอง คุณจะดึงดูดคนที่ชอบเช่นเดียวกับคุณ คุณสมมุติคุณทำ TikTok ใช่ไหมคุณชอบเต้นคุณออกมากิน ก็จะมีคนที่ชอบคุณในแบบนั้นเว้ยทุกคนนะครับเป็นได้หมด เมื่อคุณทำในสิ่งที่เป็นคุณอย่างถึงที่สุด ไม่ต้องเสแสร้งแกล้งทำคุณจะดึงดูดคนที่ชอบเหมือนกับคุณเข้ามาในชีวิตเว้ยและหนึ่งข้อนี้นะครับ ถ้าวันหนึ่งมีผู้ชายมาจีบคุณ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าเขาชอบคุณในแบบที่คุณเป็นตัวเองแถมผู้ชายมาหลงเสน่ห์นะเว้ยดีไหมครับ ดังนั้นอยากให้ผู้ชายแพ้ทางจงทำหนึ่งสิ่งนี้